สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยคือเก่า มื้อนี้สาวหล้ากับเสี่ยวสิพากันมากินตำมี่ทุกคน มารีวิวตำมี่ฝั่งลาวจ้า ตำมี่คือตำมั่วตำซั่วตำส้มนี่แหละ บ้านเฮาเอิ้นว่าตำมี่เนาะ เขาเอาลูกซอกลูกซีนฮอนดอกฮอนดอกแล้วก็กะยอกกะยอแล้วก็ผักบอกผักบงเนาะแล้วก็ อิหยังมากมายนี่แหละมีเส้นเล็กเส้นใหญ่มาตำนำกันเขาเอิ้นว่าตำมี่จ้าทุกคน แต่ว่าทางฝั่งไทยน่าจะเอิ้นว่าตำมั่วเนาะทุกคน หรือว่าตำมี่คือกันบ่หรือว่าตำเส้นเล็กบ่ประมาณนี้แหละทุกคนมื้อนี้ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของน้องหล้ากับเสี่ยวเลย ซึ่งเสี่ยวน้องหล้าก็อายุน้อยกว่าน้องหล้าสองปีเด้อพี่น้อง <laughs> แบบว่าเราบ่มีหมู่หั้นนะบ่มีหมู่แบบอ่าใหญ่ส่ำกันเพราะว่าหมู่ที่เราเรียนมานำกันหั้นเอาลูกเอาผัวเบิดแล้วแล้วก็ บางคนก็ไปเรียนต่อได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำนะทุกคนยกเว้นน้องหล้าเด้อบ่ได้ไปทางใด ไปแต่ออกแรงงานนำสวนเวียดซ้ำอ่ากล้วยจีนนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็เลย รู้สึกว่าอยากกินตำแรงว่าซั่นจ่มตั้งแต่เฮ็ดเวียกพู้นล่ะบอกเสี่ยวว่าเสี่ยวมื้อแลงเราไปหากินตำเนาะเพิ่นก็ว่าโอเคโปรีน้องหล้ากับเสี่ยวก็เลยพากันมาจ้า เสี่ยวห่างกันสองปีก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเอิ้นเสี่ยวได้ว่าซั่นที่จริงแล้วก็เป็นรุ่นน้องพี่น้อง น้องหล้าก็เรียนก่อนเพิ่นประมาณสองสามปีน้องหล้าจบมาหลังจากนั้นเพิ่นก็จบมาแต่ว่าเพิ่นก็ เกิดมานำหลังเรานะเพิ่นก็อายุปีนี้ก็ ยี่สิบสามปีแล้วเนาะน้องหล้าก็ยี่สิบห้าก็ถือว่า เป็นเอื้อยน้องกันแหละแต่ว่าสิเอิ้นเสี่ยวใส่เพราะว่าบ่มีหมู่หั้นนะมีแต่เพิ่นนี่แหละ ไปเฮ็ดเวียกก็ไปนำกันอยู่ไสก็อยู่นำกันหั้นนะก็เลยว่าเอิ้นเสี่ยวเลยหั้นนะมื้อนี้สิพาทุกคนมาตำมั่วตำซั่วเออบ่แม่นมากินเนาะมากินอยู่ร้านเนาะพี่น้องจะเป็นร้านข้าวเจ้าเด้อพี่น้องแต่ว่าร้านเขาก็โอ้ยลูกค้าหลายหลายเด้พี่น้องเป็นตาสะออนเขาขายคักขายดีแท้ๆพี่น้องบ่ว่าร้านนี้มันแซ่บพี่น้องทั้งแซ่บทั้งหลายเนาะ บ้านเรานี่บางครั้งก็บ่บ่แซ่บปานใดเนาะอยู่อยู่แถว บ้านอยู่บ้านเราหั้นนะน้องหล้าไปกินอันนี้นี่อยู่แถวตลาดพู้นเด้อพี่น้อง อยู่แถวตลาดพู้นมันไกลจากบ้านประมาณขี่รถประมาณสามสิบนาทีนี่แหละแต่ว่าความอยากของเราเนาะค่ำมืดตื่นตาเราก็ไปได้พี่น้องไปหาตั้งแต่หกโมงพู้นใดส่วนสิได้กินนี่ก็จนว่าเจ็ดโมงแปดโมงหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็จั่งว่าได้กินตำมื้อนี้ก็พากันมานั่งกินตำนี่ก็เป็นครกทำอิฐของเราเลยแต่ว่ามื้อนี้เราก็กินสองครกแบบเบาๆจุกๆเลยแต่ว่ากินบ่เบิดได้หอบเมือเรือนอีกได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็กำลังกินครกทำอิฐก็รู้สึกว่ารสชาติบ่ค่อยโอเคปานใดแบบว่าเขาตำหลายครกบาดเดียวกันหั้นนะมันก็บ่แซ่บปานใด เฮาก็เลยว่าสิสั่งอีกครกหนึ่งสิหั้นนะ เพราะว่าน้องหล้าบ่ได้กินข้าวมาแต่เรือนพี่น้อง มาแต่เฮ็ดเวียกก็อาบน้ำเลย อาบน้ำมาก็สระหัวสระหางนี่แหละ เอ้ยสระฮอดหางว่าซั่น สระหัวสระผมนะพี่น้อง ก็เลยพากันมานั่งกินตำ ตำอยู่บ้านเฮาครกหนึ่งสามสิบพันกีบ หรือว่าเงินบาทก็ประมาณหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทนี่แหละประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าทางเฮาก็ครกหนึ่งสามสิบพัน มันก็แพงเติบได้พี่น้อง แต่กี้นี่ตำมี่ตำหยังนี่ครกหนึ่งสิบพันกีบซาวบาทนะพี่น้อง บัดมาเดี๋ยวนี้หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทแล้วจ้า ความมันแพงเนาะสามสิบสี่สิบพันนี่แหละ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบหรือว่าแปดสิบบาทนี่ละประมาณนี้แหละ เกือบได้ร้อยบาทนะพี่น้องเอ้ยครกหนึ่งเกือบสิได้ เพราะว่าเงินลาวเฮามันเป็นเงินเฟ้อแล้วเขาก็อีหยังเขาก็เอาขึ้นเบิดหั้นนะมันก็แพง แต่ว่าเฮาก็หาเงินมาเมื่อยว่าซั่นก็เลยว่าพากันมากินก่อนรู้สึกว่าอยากกินแรงลูกค้าร้านนี้โคตรหลายเลย บอกเลยว่าหลายหลายทำอิดน้องหล้าว่าสิอ่ารีวิวตอนเขาตำให้เบิ่งแต่ว่าบังเอิญแบบลูกค้าเข้าหลายหยังประมาณนี้หั้นนะ ก็เลยว่าย้านสิรบกวนแม่ค้าเพิ่นก็เลยว่า อืมบ่เป็นหยังมื้อนี้กันมาอัดคลิปตอนกินเลยซะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากันสองคนคือเก่านี่แหละบ่มีหมู่มีก้องดอก มานั่งชิลๆนั่งโซกันเนาะ มื้อหน้าน้องหล้าว่าสิพาทุกคนไปรีวิวร้านเธคร้านบาร์อยู่ประเทศลาวเฮาแบบว่ามันสิเป็นจั่งใดอยู่บ้านนอกเราเนาะพี่น้องมันก็มีได้ร้านเธคร้านบาร์แต่มีบ่หลายเนาะมันมีแค่สองสามบ่อนนี่แหละร้านอยู่บ้านเฮาแต่มื้อนี้น้องหล้าก็พาทุกคนมารีวิวร้านส้มตำอยู่ประเทศลาวหรือว่าอยู่เขตชนบทเฮานะพี่น้องก็อื้อหือประมาณนี้แหละแซ่บอยู่นี่งับๆๆนี่อันนี้คือครกที่สองของเฮาพี่น้องเผ็ดๆส้มๆยั่วๆเลย แบบเทิงเผ็ดเทิงนัวเทิงส้มสุดก่อนหั้นบ่ค่อยเผ็ดปานใด นี่อันนี้เป็นสุดก่อนครกสุดก่อนของเรามันก็สิจืดสิจางหน่อยหนึ่ง
จ้าเลยสอัง
แล้วก็มีน้ำซุปเนาะพี่น้องเขาแถมน้ำซุปมาเพื่อแก้เผ็ดว่าซั้น
กินโลด จ้า ตา
นี่สองครกเบาๆจ้า ทุกคนเป็นจั่งใดผู้สาวกินหลายเด้อนี่พี่น้องเลี้ยงไหวอยู่บ่คันเลี้ยงไหวโอนมาเด้อ <laughs> ผู้สาวกินดุเลยนี่พี่น้องบ่แม่นกินกินหลายเนาะแบบจุกินแบบจุกๆเลยค่ะได้กินก็คือจุกแรงอันนี้คือครกที่สองของเราเทิงเผ็ดเทิงแซ่บเทิงแบบส้มอีกได้ เพราะว่าเราสั่งครกต่อมาก็คือแบบเรามาเออเอาแบบเผ็ดๆแหน่เด้อจักหน่อยแล้วก็เอาส้มๆแหน่ว่าซั้นตำอิฐหั้นเพิ่นตำแบบมันโคตรอ่าส้มเลยเออบ่แม่นมันโคตรหวานเลยหั้นนะเลยรู้สึกว่ามันบ่สะใจแล้วก็บ่ได้เผ็ดปานใดเรารู้สึกว่าบ่สะใจเราก็เลยต้องสั่งใหม่บัดนี้เราสิเอาน้ำซุปไปปรุงไปหยังก่อนพี่น้องให้เสี่ยวเพิ่นนั่งกินก่อน เพิ่นก็เป็นคนอายกล้องแหน่จักหน่อยหั้นนะเพิ่นบ่ค่อยกล้าลิ้นกล้องอิหยังประมาณนี้ แต่ว่าน้องหล้าก็มักชวนเลาได้แบบว่าเออเข้ากล้องนำเรานะเสี่ยวจั่งซั้นเลาก็ว่าอืมเข้าก็เข้าเลาว่าแต่ว่าเข้าบ่หานเว้าอิหยังเลย แบบว่าเข้าซื่อๆบ่หานยิ้มใส่กล้อง บ่หันยิ้มใส่กล้องว่าซั่น เลาเข้าซื่อๆ ตอนเฮ็ดเวียกอีสังก็น้องหล้ามักถ่ายผู้นี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเวียกนำกัน ผู้ใดที่เบิ่งช่องของน้องหล้าหรือว่าติดตามช่องน้องหล้าก็สิเห็นเนาะพี่น้อง เวลาเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีสังก็สิถ่ายแต่ผู้นี้ผู้เดียวนี่แหละ เพราะว่าเรามีหมู่คนเดียว บางทีก็ให้เลาจับกล้องให้ เราก็เฮ็ดเวียกซังประมาณนี้หั้นนะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาสิถ่ายคลิปเกี่ยวกับบรรยากาศที่สวนกล้วยให้เบิ่งอีกนะพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็บ่ได้คลิปมา เพราะว่าช่วงนี้หัวหน้าจีนเพิ่นเลาะแรง แบบว่าเลาะเบิ่งหน้าเวียกของเขา แบบว่าเขาตัดอ่ากล้วยเข้าโรงงานแล้ว เขาก็เลยต้องได้นำก้นเรา ส่วนน้องหล้าก็ได้เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับแทกกล้วยเนาะ บ่ได้เข้าโรงงาน คิดว่าสิได้เข้าโรงงานนะพี่น้อง อยู่บ่อนฮ่มอิหยังประมาณนี้ก็เลยบ่ได้เข้า คันได้เข้าอยู่โรงงานหั้นเขาก็จ้างแพงเติบ วันหนึ่งแสนหกสิบพันกีบ แสนเจ็ดสิบพันนี่แหละประมาณนี้แหละ แต่ว่าเราเฮ็ดอยู่ในล็อกก็แสนซาวคือเก่า แต่ว่าเราก็ในนามว่าเราเป็นอ่ากรรมกรประจำ เขาก็เลยให้เราเฮ็ดเวียกอยู่ที่ล็อก เพราะว่าอยู่ล็อกมันบ่มีมื้อเบิดเลย แล้วก็เป็นหน้าเวียกที่เราแบบบ่มีไผเฮ็ดได้ว่าซั้น เขาแบบบางคนเขาก็อ่าแทกกล้วยบ่เป็นอิหยังประมาณนี้หั้นนะ เราก็เลยต้องได้รับผิดชอบหน้าที่นี้อิหยังประมาณนี้หั้นนะ แต่ว่าเขาบ่ให้เราเข้าโรงงานเลย น้องหล้าคิดว่าอยากเข้าโรงงานหยังประมาณนี้ มันก็เป็นไปบ่ได้แล้ว เปลี่ยนหน้าเวียกบ่ได้แล้ว เราก็ได้เงินน้อย มันก็ลุบเราเนาะ ว่าเวลาเขาได้เงินหลายเราได้เงินน้อยหั้นนะ <laughs> นี่ อันนี้เราต้องบำรุงอ่าผิวพรรณก่อนด้วยวิตามินมะเขือเทศว่าซั้น มีผักบงนำเด้อพี่น้อง เพื่อกินให้สายตาสว่าง <laughs> นี่แซ่บมากเลย งับบัดนี้อ้า งับ อื้อหือ แซ่บจริงๆพี่น้อง สุดนี้แบบครกนี้มันโคตรแซ่บเลย รู้สึกว่าจะกินตำกุ้งขึ้นมาทันทีนะทุกคนเอ้ย แต่ว่าอยู่บ้านเราบ่มีตำกุ้งจ้า มีแต่ตำมี่กับตำม้ว ตำ ตำหมึกเนาะ ตำปลาหมึกมีอยู่ แต่ว่าตำกุ้งบ่มี รู้สึกว่าอยากกินตำกุ้งตอนว่าตอนนั้นน้องหล้าไปกินอยู่ไสน้อ ไปกินตำกุ้ง เมือในบ่หรือว่าจั่งใด น่าสิประมาณนี้แหละ น่าสิแม่นเราเมือในเนาะ เราไปกินอยู่อัตตปือซั้งหั้นนะ เราไปกินตำม้วตำซั่ว อั่น ไปกินตำอันนั้นตำหมึกหรือว่าตำกะปูบ่ ตำหยังมันมี แต่ว่าอยู่บ้านเรามันบ่มีนะ มันมีแค่ตำปลาหมึกซื่อๆ แล้วก็ตำมี่จ้า มานั่งกินสองสามคำ ครกที่สองกินบ่เบิดนะทุกคน กินสองสามคำต่างคนต่างอิ่ม เหลือเชื่อกินแบบมันบ่ทันเบิดบ่ทันฮอดไส สุดท้ายว่าอิ่มแล้ว เราก็ได้หอบมาเรือนอีก ให้เด็กๆเพิ่นกินอยู่เรือน มันก็จบข่าว เบิ่งหน้าตาสีสันโคตรอร่อยเลย แบบเผ็ดๆแบบนี้ อู้ มันสะใจอีหลี แฮงเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆจั่งซี้ได้กินตำจั่งซี้ ป๊าด พี่น้องมันถูกอกถูกใจคักขนาดเลย ความว่าแซ่บ โอ้ย บอกเลยว่าอร่อยมากจ้า กินก่อนบัดนี้ กินแบบจนบ่จักสิกินแล้วมันอิ่มแฮง ต่างคนต่างอิ่มเบิ่งแหน่ เสี่ยวของดิฉันก็กินไม่ได้แล้วเพิ่นว่า ฉันอิ่มแล้วนะเพิ่นว่า ไม่ไหวแล้วนะเธอ <laughs> น้องหล้าว่ากินเถอะกินเถอะ <laughs> ถึงจะอิ่มเราก็ต้องสู้ค่ะ เพราะว่าเราสั่งสองครกแบบเบาๆจุกๆค่ะ ถ้ากินบ่หมดก็คือแบบเจ้าของร้านว่า กินบ่หมดปรับใหม่เด้อจ้า ห่วย โนโน ได้ไม่ได้นะ ปรับใหม่ไม่ได้ นี่ทุกคนตำอันนี้ก็เขาสิใส่เส้นนี่แหละ เส้นแบบนี้แหละ เส้นเฟอหั้นนะ เส้นเฟอเขาตำแล้วก็ใส่ผักบุ้ง ใส่ผักกะหล่ำปี แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ฮอทดอกลูกชิ้น ใส่หยอก ใส่หัวกะโรดเนาะ แล้วก็มาตำใส่ปลาแดกนัวๆจ้าทุกคน แบบลักษณะเราตำส้มบักหุ่ง ตำบักหุ่งอิหยังประมาณนี้แหละ แต่ว่าอันนี้เขาตำแบบใส่ผักใส่หยัง เขาเลยเอิ้นว่าตำมี่ทุกคน บ้านเราเอิ้นว่าตำมี่ ทางฝั่งไทยเอิ้นว่าจั่งใดเนาะจ้า คอมเมนต์ได้เด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าน่าจะเป็นตำเส้นเล็กเนาะประมาณนี้แหละ เราก็บ่รู้เด้อว่าเขาเอิ้นอิหยังกันแท้ทุกคน อยู่บ้านดิฉันเขาเอิ้นว่าตำมี่ค่ะ เดี๋ยวถือโอกาสหน้าน้องหล้ามีเวลาว่างหรือว่ามีเงินหั้นนะ สิพาทุกคนไป ไปเบิ่งร้านคาราโอเกะอยู่บ้านนอกเราเนาะพี่น้อง กินเข้าไป กินมะเขือเทศอีกคำหนึ่งว่าซั้น กินไป มะเขือเทศคือบำรุงทางผิวพรรณให้ผิวเราสวย <laughs> มันสวยแน่เนาะวิ กินค่ะ อำใส่ปาก อร่อย กินแบบบ่เบิดเลย กินแบบจุกๆนี่เด้เขามีตำ เขามีเหยาะมานำ งับ มีแต่น้องหล้าได้กิน เสี่ยวเราก็คืออิ่มแฮงเพิ่นว่า อิ่มแท้กินบ่ไหวแล้วเพิ่นว่า ผักบุ้งกินบำรุงสายตาว่าซั้น งับ แซ่บ ตอนนี้พากย์เสียงไปรู้สึกว่าอยากกิน อยากกินอีกแล้ว งับ นี่ นี่ก็ลูกชิ้นแล้วหนึ่ง อ่า โอเคค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมารีวิวอาหารส้มตำหรือมารีวิว อ่า ตำมี่หรือว่าตำเส้นเล็กอยู่ที่ประเทศลาวหั้นนะทุกคน ที่บ้านเราก็ตำเส้นเล็กหรือว่าตำมี่แบบนี้ก็ครกหนึ่งสามสิบพันกีบหรือว่าเจ็ดสิบบาทนั่นเองจ้า ครกหนึ่งจะมีอยู่สามใบ สามสิบพันกีบจ้าทุกคนต่อครกสองครกก็ถือว่าหกสิบพันบาทมื้อนี้ก็กินร้อยกว่าบาทจ้าทุกคน นี่สองครกแบบเบาๆเลยทุกคนครกที่หนึ่งผ่านไปครกที่สองแบบไม่ไหวแล้วจ้าต้องได้หอบมาอีก <laughs> ไม่ไหวอีหลีอีหลอแหละขอทงแม่ค้าว่าแม่ค้าฉันสิเอาเมือค่ะฉันกินไม่เบิดแล้วค่ะเบิ่งสภาพคืออิ่มหนักมากเลย นี่สองครกจุกๆ